สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับสำหรับ ยูทูบเบอร์หรือว่าผู้มีช่องใน YouTube ทุกท่านที่ได้ รังสรรค์ผลงานคลิปนะครับ ตอนนี้ YouTube มี option ใหม่แล้วขึ้นมานะครับ เป็นการลง วิดีโอท้ายคลิปซึ่งแตกต่างจาก Air Card นะ เดี๋ยววันนี้ผมจะกล่าวเรื่องการ option ใหม่นะครับทำไว้ในคลิปทิ้งเอาไว้นะ ใครจะดูไม่ดูก็แล้วแต่นะ แล้วก็จะอธิบายเรื่องการดูค่าเงินสำหรับมือใหม่ ซึ่งดูค่าเงินไม่เป็นนะฮะ แล้วก็อธิบายเรื่องโฆษณาในระหว่างท้ายคลิปนะครับ ซึ่งก็เคยทำไว้หลาย ๆ ตัวแล้วล่ะ แต่ว่าจะอธิบายเสริมให้อีกนะครับเผื่อคนยังไม่ได้ฟัง หรือว่ายังไม่รู้หรืออยากรู้นะครับ เอาละมาเข้าเรื่องนะครับของ option ใหม่ที่เปิดขึ้นมานะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมีคนอยากได้มากเลยสำหรับยูทูบเบอร์นะครับ ในกลุ่มผมเนี่ย ที่ผมเข้าไปอยู่เนี่ย สร้างรายได้เนี่ย ถามกันมากเลยว่าทำ option อย่างนี้ยังไงนะครับ ตอนนั้นคุณเน็กนะคุณเน็กจากช่องนะทำได้คนเดียวกับอีกช่องหลาย ๆ ช่อง ซึ่งเขาเปิดให้ทดลองเฉย ๆ กับช่องที่ ยื่นเรื่อง มี sub เกิน 100,000 แล้วก็ผ่านเกณฑ์อะไรต่าง ๆ นานาก็แล้วแต่ แล้วเขาสุ่มให้ทดสอบเฉย ๆ นะครับ แต่ณตอนนี้ก็เปิดให้ใช้ทุกคนแล้ว ทุกคนแล้วมีสิทธิ์ใช้นะครับ ทุกคนทุกท่านใช้ได้ เมื่อใช้แล้วจะเป็นยังไงนี่ เป็นอย่างนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้ทำให้ดูไว้ก่อน อยู่นี่นะครับ ตอนต่อท้าย และคำอธิบายประกอบ มันจะต่างกับ Air Card นะ Air Card นี่คงจะพอจะเข้าใจกันแล้วนะครับ เราไปหาก็ได้นะ วิธีใส่ Air Card ใน YouTube นะครับนี่นะครับ อันนี้เป็นคำต่อท้ายนะครับ นี่ผมได้ทำทดสอบไปแล้วนะ ถ้าเราอยากดูว่าเป็นยังไงก็ลองดูนะฮะ
ทำไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นในหัวข้อที่ต้องใช้เหล็กพวกนี้ก็จะตันเลยจะทำไม่ได้นะฮะจะทำไม่ได้
เมื่อท้ายคลิปเสร็จแล้วเนี่ย ประมาณ 20 วิก่อนที่คลิปจะจบเนี่ย
โอเค คลิปนี้สั้นๆนะครับ
มันจะมี
ผมถ่ายบน BlueStacks นะครับ
วิดีโอแล้วก็
แล้วก็
หน้าตาของเราซึ่งเราเลือกเอาไว้นะครับ
คงจะไม่ได้ออกคลิปอะไรกันมากมายเพราะว่าคอมสภาพไม่ค่อยจะดี
จะโผล่ขึ้นมา
นะครับต้องขออภัยด้วย
ในตอนท้ายคลิปนะครับ ท้ายคลิป
ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามมารับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ
ถ้าเราไปดูข้างนอกนะครับ จอใหญ่ใช่ไหม
สวัสดีครับ
มันจะอยู่ประมาณท้ายคลิป
นั้นเพื่อนจะบอกว่าทำไมถึงไม่มีเหล็กอย่างนี้ทำเหล็กไม่ได้ ก็มันไม่มีลาวา
เดี๋ยวนะครับ
เพื่อจะทำโรงถลุงเหล็กเพื่อนจะทำเหล็กได้เช่นไรนะครับเช่นไร
อันนี้ให้ดูก่อนนะครับให้ดู ว่ามันจะเป็นลักษณะนี้
ทำไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นในหัวข้อที่ต้องใช้เหล็กพวกนี้
นี่นะครับนี่นะจะขึ้นมาอย่างนี้
ก็จะตันเลยจะทำไม่ได้นะฮะจะทำไม่ได้
เวลาคนไปจิ้มถ้าเป็นคนอื่นอันนี้เป็นช่องของตัวเองก็ชี้แล้วก็เป็นอย่างนี้
นะครับ โอเค คลิปนี้สั้นๆนะครับผมถ่ายบน BlueStacks นะครับแล้วก็
แล้วก็ไม่สามารถจะลบทิ้งได้เหมือน Air Card นะครับ Air Card เนี่ยกด X ทิ้งได้นะครับแต่ว่า
คงจะไม่ได้ออกคลิปอะไรกันมากมาย เพราะว่าคอมสภาพไม่ค่อยจะดี
ตัววิดีโอท้ายคลิปเนี่ยไม่สามารถจะลบทิ้งได้
นะครับต้องขออภัยด้วย
แล้วใส่ได้เฉพาะท้ายคลิปเท่านั้นนะครับท้ายคลิปเท่านั้น
ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามมารับชมนะครับขอบคุณมากครับ
โอเค อันนี้เรามาดูวิธีนะครับ วิธีการทำก็ไม่ง่ายไม่ยากอะไรเลยนะครับ สำหรับคนที่ ทำบนคอมนะครับ ผมทำบนคอมนะบนมือถือเนี่ยผมไม่รู้นะว่ามันรองรับหรือเปล่านะ มันรองรับหรือเปล่า ตัวเก่าๆเนี่ยอาจจะไม่รองรับนะฮะ ตัวใหม่ๆนี่ก็ไม่แน่ใจล่ะเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูตัวที่ยังไม่ได้ทำนะครับ เอาสลักพัน <laughs> เลือกเข้าไปที่แก้ไขนะครับ แล้วก็วิดีโอของเรานะครับ ก็ ผมไม่แน่ใจว่าวิดีโอต้องยาวเกิน10นาทีหรือเปล่านะถึงจะทำได้นะครับ เพราะส่วนใหญ่วิดีโอผมมันยาวเกิน10นาทีหมดผมก็เลยไม่แน่ใจแล้วก็การกรอบขอบเนี่ยมันเต็มนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเรื่องนี้เพราะว่ามีบางตัวที่ขอบมันแหว่งๆนะครับผมอัดไม่เต็มหน้าจอเนี่ยมันไม่สามารถจะใส่อากาศได้ไม่สามารถจะใส่คำอธิบายตอนท้ายได้นะครับ เมื่อเราเลือกเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็เลือกเข้ามาที่ ตอนท้ายนะครับ คลิปวิดีโอจะรันมาให้เลยนะจะรันมาให้เลยในตอนท้าย ที่จะเหลืออีก20นาทีนี่นะครับจะรันมาเลยนี่ อีก20นาทีประมาณ20นาทีสุดท้ายนี่มันรันอยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่วะ37 1นาที1นาที20นะประมาณนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะให้มันยาวอีกก็ไม่สามารถจะเพิ่มความยาวได้เท่าไหร่นะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะบังคับไว้นะครับบังคับไว้ คราวนี้วิธีเรียกรูปแบบหรือ template นะครับ เราอาจจะใส่วิดีโอเองก็ได้หรือเราจะเรียกรูปแบบนะครับเป็นเกณฑ์ก็ได้นะครับ รูปแบบก็มีหลายรูปแบบรูปแบบหนึ่งก็คือใส่วิดีโอนี่นะครับ รูปแบบที่2ก็เป็นที่กลมๆเนี่ยคือช่องของเรานะครับ ส่วนสี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับเป็นคล้ายๆกับว่าลิงก์ ไปเว็บไซต์ภายนอกอาจจะเป็นเว็บบล็อกหรือเว็บของคุณนะครับอะไรอย่างนี้นะที่เขาเข้าหลักเกณฑ์นะของ YouTube นะครับมันจะ มีกฎข้อบังคับอยู่นิดหน่อยนะผมก็ ไม่ค่อยได้อ่านเพราะผมไม่ค่อยได้มีเว็บผมก็เลยไม่สนใจ <laughs> นะ ก็มาแค่บอกเล่ากันสู่กันฟังคร่าวๆนะในลิ้นชักพันกัน โอเคเราเลือกรูปแบบแล้วกันนะครับมันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเลือกรูปแบบแล้วเรา สามารถจะขยับขยายย้ายได้ลบได้นะครับเลือกเอาเลือกเอาโอ้อันนี้อันใหญ่นะอันใหญ่ อันใหญ่ เวลาเราจะทำท้ายคลิปเนี่ยเราอาจจะทำคลิปแล้วก็ ตอนท้ายคลิปเนี่ยเราอาจจะต้องเว้นแล้วก็พูดให้เข้ากับการนำเสนอด้วยนะครับเช่น พอจบท้ายคลิปแล้วเราอาจจะนำเสนอว่าสำหรับเพื่อนที่สนใจคลิปข้อมูลในเกมนี้สมผมเป็นสายเกมนะในเกมนี้เพิ่มเติมนะครับสามารถเลือกดูได้ที่ด้านล่างซ้ายด้านล่างขวาอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะก็พูดให้เขาฟังแล้วก็ไอ้นี่ก็จะขึ้นมาพอดีเขาก็จะได้มีการเลือกนะฮะส่วนผมเนี่ยผมยังไม่ได้ทำคลิปในลักษณะซึ่งเตรียมตัวเอาไว้อย่างนั้นมันก็เลยเอาไปใส่ท้ายคลิปมันก็เลยดูแบบว่าไม่เข้ากับคำพูดนะเพราะบางทีคำพูดยังอธิบายเรื่อง quest อะไรอยู่เลยไอ้เจ้าคลิปพวกนี้ก็โผล่ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็ดู ไม่เข้ากับ <laughs> สถานการณ์อะไรประมาณนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเลือกอันนี้นะครับ template รูปแบบอันนี้ เมื่อเราเลือกมาแล้วนี่นะฮะถ้าเราไม่ได้เตรียมตัวเอาไว้สำหรับคลิปเนี่ยมันก็จะแบบมั่วๆนะฮะรู้สึกคลิปมันจะดำเนินเรื่องไปในแบบอื่นแล้วผมก็เอาไอ้นี่มาใส่เลยเนี่ยมันจะดูไม่เข้ากันนะ
เดย์อยู่นะฮะมีความรู้ระดับปริญญาตรีมีความรู้ระดับไหนนะฮะดูเอาแล้วกันเพราะฉะนั้นคนพวกนี้ไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่า
นี่นะ
เราทำเท่าที่เราทำได้เพราะฉะนั้น
นี่นะครับพอถ้ามันพูดแล้วมันไม่เข้ากันมันก็จะมั่วๆนะครับ
ถ้าทำแล้วผิดทำแล้วพลาดทำแล้ว ไม่ได้
เอาล่ะคราวนี้วิธีใส่นะเมื่อเราเลือก template แล้วเนี่ย เราสามารถขยับขยายย้ายได้นะไม่จำเป็นนะ ก็เลือกวิดีโอนะครับ เลือกที่ลูกศรนะสมมติว่าเกมนี้เป็นเกมของ RO ผมมี playlist ของ RO อยู่เยอะผมอยากนำเสนอทั้ง playlist เลย ก็คือกลุ่มที่ผมรวบรวมเกม RO เอาไว้นะครับผมก็จะ ยกไปทั้งกระบี่เลย ไม่แยกหมวดอ่ะ นี่สมมตินะครับ ไปแล้วนี่นะครับสามารถขยับขยายได้ด้วย แต่ขยายได้ขยายด้วย ขยายได้ด้วยนะฮะไม่จำเป็นว่าเขาไม่ได้บังคับว่ามันต้องหยุดอยู่เท่านี้เท่านี้นะ เพียงแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะ อ๋อมันจะมีประมาณว่า ช่องไฟโอเคเนี่ย นะครับก็เลือกเอาจะให้มันไปอยู่ตรงไหนก็ได้เอามันจะมีกรอบอยู่นะกรอบ ผมอาจจะเลือกวิดีโอที่พื้นหลังมันกลืนๆก็เลยมองยากหน่อยนะเลือกวิดีโอใหม่ไหม ไม่ต่างกันแล้วนะ <sighs> ขอเลือก แบบมีลิงก์ด้วยนี่ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูด้วย ลิงเว็บภายนอกนะลิงเว็บภายนอก อันนี้เป็นองค์ประกอบของช่อง ถ้าคนไม่เคยติดตามเราเขาดูเขาจะเห็นเราแล้วเขาจะติดตามได้ ท้ายคลิปเลย อันนี้เป็นองค์ประกอบของวิดีโอก็รู้แล้วอันนี้ที่คนจะ ไม่รู้ องค์ประกอบนี้คือองค์ประกอบของเว็บไซต์ภายนอกนะครับ กดที่ลิงก์นะครับ โดยเว็บไซต์ภายนอกเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันสามารถใส่เพจได้หรือเปล่าเพราะว่าผมมีเว็บเพจของ Facebook แต่ว่าผมก็แยกID นั้นให้มีเพจ เป็นรวมรีวิวแต่ว่าผมเอาลิงก์มาใส่ไม่ได้ <laughs> ผมไม่รู้ว่าเพราะอะไร นะครับแต่ว่าสามารถใส่ลิงก์เบราว์เซอร์ได้นะครับนี่นะครับมันมีเบราว์เซอร์ของผมที่ผมได้ทำเอาไว้ นะ สมมติว่าเราเลือกเสร็จเราก็กดนะครับ เมื่อกดไปแล้วเนี่ยในหน้าเว็บเบราว์เซอร์ของลิงก์นั้นเนี่ยมันก็จะมี รูปภาพหรืออะไรก็ตามแต่ว่าเราจะนำเสนอเป็นชื่อได้ด้วยนะครับ สมมติว่าถ้าเราแยกเป็นเว็บเบราว์เซอร์เกี่ยวกับเกมนี้ สมมติผมเกี่ยวกับเกม ผมชอบรีวิวเกม แล้วเว็บลิงก์นี้เป็นรวมรีวิวของเกมที่ผมไม่ได้กะว่าใครจะมาดู ผมแค่อยากจะรวบรวมคลิปที่ผมทำไว้ไปลงในเว็บเบราว์เซอร์ไว้ด้วย โดยเอาลิงก์ YouTube ไปลงนะนั่นเอง เพราะฉะนั้นผมก็จะ ตั้งชื่อให้ว่าเป็นรวมคลิปรีวิว รวมคลิปรีวิว ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวเลือกเนี่ยครับ มันต้องเลือกหรือเปล่า หรือไม่ต้องเลือกก็ไม่รู้ ผมจะเรียกว่าเพิ่มเติมนะ เพิ่มเติม หมายถึงว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมลองไปดูในคลิปนะครับ อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็รูปภาพนี่ก็ เลือกเอานะครับ ว่าจะใส่รูปภาพแบบไหนให้มันดึงดูด หรือว่าจะเป็นรูปภาพส่วนตัว ซึ่งเป็นรูปภาพ เขาเรียกว่า ประดิษฐ์ขึ้นมาเอง เขียนเป็นตุ๊กตาหรือว่าเอานู่นเอานี่มาตัดรวมกันเพื่อเป็นเอกลักษณ์ <coughs> ของตัวเอง ก็เลือกเอา ผมเอาอะไรดีเนี่ย นะครับ สมมตินี้ตัวอย่างนะครับ ก็ใส่เข้าไป แล้วก็บันทึก นะครับ เรียบร้อย เราสามารถเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าแค่นี้นะ ไม่ใช่ว่า template มันให้มาแค่นี้นะ แต่ว่ามันจะมีได้แค่สูงสุดแค่4แท็บองค์ประกอบเท่านั้นนะครับ สมมติเราอยากจะใส่อีกแท็บหนึ่งองค์ประกอบเราก็เลือกดูเอา นี่ไม่จำเป็นต้องเข้าไปที่ template นะ เพิ่มเลย เพิ่มได้เลยนี่นะครับ วิดีโอสร้างขึ้น อันนี้ติดตามใส่ไปแล้ว อันนี้ช่องนะครับ อันนี้คือเราสามารถที่จะสร้างได้เองโดยไม่ต้องที่จะ อะไรเนี่ย ช่องโปรโมทช่องอื่น อ๋อ มีโปรโมทช่องอื่นด้วยโอ้ย สมมติโปรโมทช่องอื่นนี่คงต้องใส่ลิงก์ใช่ป่ะ ผมไม่มีช่องอื่นให้ลองด้วยสิ <laughs> โอเค มีโปรโมทช่องอื่นด้วยนะครับ ใส่ได้ด้วยนะสำหรับเพื่อนที่รู้ก็ลองนะ ลองเอา ใส่ได้ทั้ง4แท็บนะครับ ถ้ามือจะใส่อีกก็ใส่ จะใส่เป็นวิดีโอ ที่ไม่ต้องใส่เป็น playlist ก็ได้ เมื่อกี้ผมใส่เป็น playlist คราวนี้ผมจะใส่เป็นวิดีโอ วิดีโอที่ผมอยากจะใส่ก็เป็นวิดีโอ Handle File นี่นะครับ มันก็จะเข้ามานี่ เราก็เลือกเอา เลือกไปอยู่มุมอื่นเนี่ย อาจจะให้มัน อยู่ด้วยกัน แล้วก็อันนี้ก็ อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้รูปผมเปลี่ยนเป็นสีดำเพราะว่านะ ช่วงนี้ก็รู้อยู่นะครับ เสร็จแล้วอย่าลืมนะครับ บันทึกนะครับ บันทึก แต่ถ้าเราอยากจะดูก็ดูนี่นะครับ วิธีดูนะฮะ
เพื่อจะไปเตรียมไปเช็คแล้วกันถ้าหาไม่ได้จริงๆผมก็จะ
แล้วก็เขาจะได้วิดีโอให้ดูนะครับนี่นะครับแล้ว ลักษณะตอนท้ายคลิปจะเป็นเช่นนี้นะครับ
ซื้อนะซื้อเอาหรือไม่ก็จ่าย 100,000 ถ้าซื้อเอาแล้วแพง
และ นี่นะเมื่อกดแล้วก็จะเป็นอย่างนี้
ผมก็ไม่ซื้อถ้าซื้อเอาแล้วถูกผมก็จ่าย 100,000 ใบ 300,000 กว่าในนี้ไม่มี
และก็นี่นะครับจะชื่อเว็บที่เราจะไปเพิ่มเติมอะไรพวกนี้นะ แล้วก็
นะครับ
ไม่สามารถจะลบทิ้งได้นะครับไม่สามารถจะลบทิ้งได้เหมือนกับ
เพราะฉะนั้นก็ ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจและเข้าใจนะครับ
AirCard AirCard มันจะมีคำสั่งให้กด X ทิ้งไปปิดได้นะ
ขอบคุณมากครับ
อันนี้ปิดไม่ได้ แต่ว่าเขาบังคับให้อยู่แค่ช่วงท้ายคลิปเท่านั้นนะครับ โอเค เสร็จแล้วบันทึกนะครับ บันทึก แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ เวลาคนออกไปดูข้างนอกนะครับ หรือว่าเพื่อนๆท่านใดเขาดูก็จะเจอนะครับ จะเจอท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่มาท้ายคลิป นี่นะครับ ถ้าเป็นท้ายคลิปก็จะเจอ ถ้ากดเข้าไปมันก็จะตามลิงก์ไปนะฮะ
เพราะฉะนั้นก็
สมมติว่ากดเข้าไป
ขอบคุณเพื่อน
นะครับ มันก็จะเปิดไปนะครับนี่นะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้จะนำเสนอเกมในตำนานที่มาเปิดกับบริษัทหรือว่าค่ายเกมใหม่นะครับ
ที่ผมลงไว้เมื่อกี้เป็น playlist เนี่ยมันก็จะรวบรวม ถ้าใครลงเป็นแบบเป็นคลิปวิดีโอมันก็จะลั่นเป็นคลิปวิดีโอก็แล้วแต่สะดวก
ชื่อว่าค่ายเนี้ยนะ X Truth อะไรเงี้ย
โอเคขั้นตอนต่อไปที่ผมจะแนะนำสำหรับการลงเครื่องมือเนี่ยผ่านนะครับ ถือว่า พอจะเข้าใจในระดับหนึ่งนะ ขั้นตอนต่อไปที่จะแนะนำคือการดูเงินนะครับสำหรับมือใหม่ชอบดูเงินแล้วก็งง อันนี้ผมก็ไม่ได้ดีเดย์อะไรนะครับ ก็ <laughs> เขาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะบอกว่า 28 วันล่าสุดนะครับ เห็นไหมครับ 28 วันล่าสุด เพราะฉะนั้นยอดเงินตรงนี้จะมีขึ้นมีลง 28 วันนะครับ สมมติว่าเดือน 1 มี 30 วัน พอวันที่ 1 ถึงวัน 28 เนี่ย มันก็จะอัปเดตอยู่นี้นะครับ พอวันที่ 2 ถึงวันที่ 1 เดือนที่ 2 มันก็จะเลื่อนไปอัปเดต แล้วก็ข้อมูลเงินเนี่ย ของวันที่ 1 มันก็จะหายไปนะครับ เพราะว่าหายไปเนี่ยมันเก็บเข้าไปในตัวข้อมูลเรียบร้อยแล้ว มันจะแสดงข้อมูลของวันที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 แทน ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆเช่นนี้ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็จะมีเงินขึ้นเงินลงเป็นเรื่องปกตินะครับ เป็นเรื่องปกติ แต่ขอให้มันขึ้นอยู่เรื่อยๆ หรืออย่างน้อยก็ให้มันทรงๆนะ อย่าให้มันร่วงปู๊ดอย่างผมนะครับ อันนี้ช่วงนี้หัวทิ่มอย่างเดียวเลย เอาล่ะ คราวนี้วิธีเข้าไปดูเงินนะฮะก็ดูที่หัวข้อนี้นะครับ หรือว่ากดเข้ามาที่หัวข้อก็เมื่อกี้ก็ได้ หรือเข้ามาที่ช่องเรากดที่รายได้ก็ได้ แล้วแต่จะกดนะ กดตรงไหนก็เลือกเอาสักอัน มันเข้าได้หลายช่องทางนะครับ มันไม่ได้กำหนดหรือบังคับเอาไว้นะครับ วิธีดูเงินโดยรวมนะครับ เมื่อเราเลือกมาแล้วเลือกรายได้นะ มันจะเลือกเอง มันจะบอกว่านี่เงินรวมทั้งหมดของเรานะครับ ที่เราได้จาก YouTube ถ้าเงินตัวนี้ก็จะตรงกับAdSense นะครับ แต่ว่าผมเป็น เขาเรียกอะไรนะ เป็น partner กับ OS นะครับ OS นี่นะครับ เป็น partner กับ OS เพราะฉะนั้น OS ก็จะหักเปอร์เซ็นต์ของผมไป 30% แต่ว่าก็ได้ เขาเรียกอะไรอ่ะ การคุ้มครองนะครับ คุ้มครองคลิปเรา คุ้มครอง แล้วก็โปรโมทคลิปเราให้ด้วย เพราะว่า OS เป็นสายเกม ซึ่งตรงตัวกับเกมในช่องผม ช่องผมเป็นช่อง Cast Game แล้วก็ OS ก็เป็นสายเกมที่ตรงตัว นะครับ เมื่อเราเข้ามาหน้านี้แล้วก็จะมี นะครับรายได้ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดนี่นะตลอดอายุนะครับ ถ้าเราอยากจะดูพิเศษว่า อยากจะดูเน้นไปวันๆก็ให้มาเลือกที่นี่นะครับ นี่นะ อันนี้ก็จะเลือกว่ามีสัปดาห์มีวันมีเดือน อยากจะเลือกดูช่วงไหนนะครับ ถ้าเราอยากจะเลือกเอง สมมติว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ 30 ตุลาคมเป็นวันที่ 31 อ้ออีกอย่างหนึ่ง YouTube อัปเดตล่าสุดคือ 2 วันย้อนหลังนะครับ สมมุติว่าวันนี้เป็นวันที่ที่ผมถ่ายคลิปเนี่ย เป็นวันที่ 1 นะครับ แต่ว่าข้อมูลของ YouTube จะมีถึงแค่วันที่ 30 นะครับ เมื่อวันปัจจุบันขึ้นไปถึงวันที่ 2 นะครับ YouTube ก็จะอัปเกรดหรืออัปเดตขึ้นมาเป็นวันที่ 31 นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจนะ คราวนี้ถ้าเราต้องการจะดูเป็นรายวันนะครับ เป็นรายวัน ดูข้างล่างก็ได้นะครับ แต่ว่ามันนี่นะกดที่วันนะครับ แต่ว่ามันจะบอกทั้งหมดเลย แต่ถ้าเราต้องการดูน้อยๆ ไม่ต้องการดูเยอะนะครับ สมมุติว่าเราต้องการดูแค่เดือนตุลานะครับ ตุลา นี่นะครับ ตุลา ตั้งแต่วันที่ 1 โอเค ก็เลือกไป ถึงวันที่เท่าไหร่นะเขาจะบอก อยู่ว่าวันนี้เป็นวันที่ 1 แล้วนะ แต่ว่าข้อมูลอัปเดตล่าสุดคือ 30 นะครับ ย้อนหลัง 2 วัน ก็คือดูสูงสุดได้เท่านี้นะ แล้วก็กดใหม่แล้วก็เลือกใช้ คราวนี้ข้อมูลก็จะบอกว่า 1/30 ที่ผ่านมาเนี่ย ในวันที่ 1 ถึงตุลาของ <laughs> ในวันที่ 1 ตุลาถึงวันที่ 30 เนี่ย ที่ข้อมูลอัปเดตแล้วเนี่ย เรามีเงินเท่าไหร่นะครับ แหม นี่นะครับ เราก็เลือกดูเอา แล้วก็เงินนั้นได้จากคลิปอะไรของเรานะครับ นี่นะ ก็จะบอกไว้หมดนะครับ ว่าได้เท่าไหร่ ได้กี่เซนนะ ได้จากภูมิประเทศ ภูมิศาสตร์อะไรนะครับ ประเทศไทย ประเทศลาว ประเทศมาเลอะไรก็ว่ากันไป แล้วก็วันที่ อันนี้สำคัญนะครับ คนอาจจะชอบดูนะครับ วันที่ 30 กับ 13 14 นี่ก็คงจะเป็นวันที่นะครับ พระองค์ท่านสวรรคต อันนี้ก็รู้กันอยู่แล้ว ผมก็ไม่อยากกล่าวถึง เดี๋ยวจะเป็นการ บางอาจไม่บังควรอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะเห็นว่ายอดเงินมันก็จะหายไปนะ ปกติผมก็จะอยู่ประมาณ 2 3 20 ถึง 50 เซน เป็นอย่างมากนะครับ ประมาณนั้น ก็พยายามจะอัปเกรดตัวเองขึ้นมาอยู่ โอเค สำหรับการดู เงิน หวังว่าเพื่อนมือใหม่คงจะดูเป็นแล้วนะ คงจะนะ ไม่มาหลงตรงนี้อีกแล้วนะ ชอบคือในกลุ่มนี้ชอบถามมากเลย มือใหม่เข้ามาเขางงนะ เขาดูไม่เป็นนะครับ หรือบางทีเขาจะดูบนมือถือมันก็เลยลำบาก ก็เข้าใจ จะดูไม่เป็นว่าเฮ้ยทำไมมันลดจังเลย ทำไมมันไม่เพิ่มขึ้น ทำไมมันไม่นิ่ง ทำไมมันต้องเพิ่มขึ้นสิ ทำมาแล้ว 2 เดือน เดือนที่แล้วได้เท่านี้มันต้องเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นไม่ใช่นะ มันเป็นข้อมูลล่าสุดนะ 28 วันล่าสุดนะครับ โอเค สำหรับการใส่โฆษณาในระหว่างผมคิดว่าผมคงไม่ต้องอธิบายดีกว่านะ เพราะว่าผมก็ได้มีคลิปไว้แล้วนะครับ โอเคนะ สำหรับข้อมูลเนี่ยอันเนี้ยสมมติว่าเราได้ทำคลิปแล้วนะ จบแล้วเนี่ย ผมก็มีข้อมูลเกี่ยวกับพวกเกมเยอะๆ เกมทำโฆษณาในระหว่างอะไรเงี้ย พวกคลิปที่ผมได้ทำเอาไว้นะครับ คลิปเกี่ยวกับการสอน ถ้าผมต้องการที่จะต่อท้ายคลิปมีการสอนสำหรับเราที่จะทำแล้วก็จะต้องพูดเผื่อเอาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อนผมจะให้ดู สมมติว่าคลิปวิดีโอที่ผมกำลังรันอยู่เนี้ยผมก็จะเอาไอ้เจ้าตัวนี้ นี่ที่ผมชอบเอาข้อมูลเนี่ย เรื่องโปรแกรมเรื่องอะไรที่มันเป็นการ ใส่โฆษณาเรียกว่าเป็นการบอก นะครับบอกต่อเพื่อนๆ <coughs> รวมแอปดีๆแล้วก็ข้อมูลอยู่ไหนหนอ ไอ้พวก ผมรวมไว้นี่ <laughs> ผมหาผมไม่เจอหรอ สักครู่นะผมกำลังมึน คือ <laughs> ไม่ได้แตะคอมนานเลยมึนๆ รู้สึกว่าผมจะทำพวก แนะนำเกี่ยวกับ ข้อมูลเอาไว้ด้วยนี่นะครับวิธีอัปโหลดอะไรพวกนี้ผมก็จะเอาพวกนี้รวมไปอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวจะ ท้ายคลิปนี้นะครับสำหรับเพื่อนที่สนใจข้อมูลต่างๆที่เหลือก็ลองดูคลิปที่ด้านล่างนะครับ ก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับการทำโฆษณาในระหว่างนะครับแล้วก็ข้อมูลต่างๆสนใจคลิปไหนก็เชิญรับชมได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับอ่ะนี่นะเราก็พูดไปประมาณนี้นะครับแล้วก็ปิดคลิปไป <laughs> เพื่อจะให้มันไม่ขัดกันสักเท่าไหร่นะครับสักเท่าไหร่โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามมารับชมนะครับขอบคุณมากครับ